ถ้าคุณรู้จักผู้ชายคนนี้ ใช่ครับ ผมหมายถึงผู้ชาย ไม่ใช่ตัวข้างๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาพยนตร์ที่ลืมเลือน Forgotten Frame พอดแคสต์ที่เราจะพาคุณไปสำรวจและวิเคราะห์ภาพยนตร์ที่มีความหมายลึกซึ้งและความประทับใจ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่อบอุ่นใจและมีความหมายพิเศษสำหรับใครหลายคนนั่นคือแฟนฉันหรือ My Girl ภาพยนตร์ที่จะพาเราย้อนกลับไปสู่ความทรงจำวัยเด็กที่เรียบง่ายและบริสุทธิ์ ภาพยนตร์แฟนฉันออกฉายในปี สองพันสาม กำกับโดยกลุ่มผู้กำกับถึง หก คนได้แก่ วิทยาทองอยู่ยง ทรงยศสุขมากอนันต์ นิธิวัฒน์ธราธร เกียรติคงสนั่น เลิกชัยพวงเพชร และสมจริงศรีสุภาพ กลุ่มเพื่อนคณะนิเทศศาสตร์ ซึ่งทั้งหมดได้ร่วมกันสร้างสรรค์ภาพยนตร์ที่ถ่ายทอดความงดงามของวัยเด็กออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ และกลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ไทยที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยทำรายได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทในประเทศ แฟนฉันเล่าเรื่องราวของเจี๊ยบและน้อยหน่า เด็กสองคนที่เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่วัยเยาว์ ทั้งคู่เติบโตมาในหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความเรียบง่ายและความสนุกสนาน เจี๊ยบเป็นเด็กชายขี้อายแต่มีความกล้าหาญในใจ ส่วนน้อยหน่าเป็นเด็กหญิงที่มีความร่าเริงและเข้มแข็ง ทั้งสองมักจะเล่นด้วยกันเสมอและมีความทรงจำดีๆที่ผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้น ในกลุ่มเพื่อนยังมีแจ็ค ซึ่งเป็นเพื่อนอีกคนที่มักจะนำความสนุกสนานและเสียงหัวเราะมาให้กับกลุ่มแจ็คมีบุคลิกที่แตกต่างจากเจี๊ยบและน้อยหน่า เขามักจะเป็นคนสร้างสีสันและความเฮฮาให้ทุกสถานการณ์ ความน่ารักและความเป็นธรรมชาติของแจ็คทำให้เขาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โดดเด่นและน่าจดจำในภาพยนตร์เรื่องนี้ แฟนฉันเป็นภาพยนตร์ประเภทดราม่าและคอมเมดี้ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว แนวคิดหลักของเรื่องคือการสะท้อนความหมายและมิตรภาพในวัยเด็ก การเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงและความทรงจำที่เราเก็บรักษาไว้ในใจแม้เวลาจะผ่านไปความบริสุทธิ์และความจริงใจของมิตรภาพในวัยเด็ก ยังคงเป็นสิ่งที่ยากจะลืมเลือน ในส่วน Mood and Tone ของเรื่อง ภาพยนตร์เรื่องนี้มีโทนที่อบอุ่นและเป็นกันเอง เต็มไปด้วยอารมณ์และความรู้สึกที่หลากหลาย ตั้งแต่ความสุขและความสนุกสนาน ไปจนถึงความเศร้าและความคิดถึง แฟนฉัน ถ่ายทอดความรู้สึกของการเติบโตและการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงผ่านมุมมองของเด็กๆทำให้ผู้ชมรู้สึกย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาที่ทุกอย่างยังคงบริสุทธิ์และง่ายดาย หนึ่งในจุดเด่นของแฟนฉันคือการคัดเลือกนักแสดงเด็กที่ทำให้ตัวละครมีชีวิตชีวาอย่างมาก แน็กชาลีในบทของเจี๊ยบ โฟกัสจิรากุลในบทของน้อยหน่า และแจ็คเฉลิมพลในบทแจ็ค ทั้งสามคนนี้สามารถถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกของตัวละครออกมาได้อย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า ความสับสนในวัยเด็ก การแสดงที่ธรรมชาติและเป็นจริง ทำให้ผู้ชมรู้สึกผูกพันกับตัวละครและเข้าใจถึงความรู้สึกของพวกเขา การถ่ายทำแฟนฉันส่วนใหญ่เกิดขึ้นในฉากหมู่บ้านชนบทที่เต็มไปด้วยธรรมชาติและความเรียบง่าย บ้านเรือนและสถานที่ต่างๆ ถูกออกแบบให้ดูเป็นธรรมชาติและสะท้อนถึงยุคสมัยในอดีต การใช้แสงธรรมชาติเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ภาพยนตร์มีความอบอุ่นและเป็นมิตร สีสันที่เลือกใช้ในภาพยนตร์ก็นุ่มนวล ช่วยเพิ่มความรู้สึกที่อบอุ่นและปลอดภัย ทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนกำลังเดินทางกลับไปสู่บ้านเกิดในวัยเด็ก ส่วนเทคนิคการถ่ายภาพและมุมกล้อง ผู้กำกับใช้เทคนิคการถ่ายภาพที่เน้นความเรียบง่ายแต่ทรงพลัง การใช้มุมกล้องที่ใกล้ชิดกับตัวละคร ช่วยให้ผู้ชมสัมผัสได้ถึงความใกล้ชิดและความเชื่อมโยงกับตัวละคร มุมกล้องที่ต่ำลงเหมือนมองจากสายตาของเด็กๆ ช่วยสร้างบรรยากาศความไร้เดียงสาและทำให้เราเห็นโลกในมุมมองของเด็กๆ มุมกล้องที่มีความเป็นธรรมชาติและเรียบง่ายเนี้ย ช่วยสร้างความทรงจำที่เหมือนจริงและทำให้ภาพยนตร์ดูสมจริงมากขึ้น แฟนฉันกลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ไทยที่ประสบความสำเร็จทางบ็อกซ์ออฟฟิศอย่างน่าประทับใจ โดยทำรายได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทในปี สองพันสาม ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่สูงมากในขณะนั้น ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์และคนดู โดยกวาดรางวัลหลายสาขาจากงานประกวดภาพยนตร์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งรวมถึงรางวัลสุพรรณหงส์ในสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ทำให้แฟนฉันไม่เพียงแต่เป็นที่รักของผู้ชม แต่ยังได้รับการยอมรับจากวงการภาพยนตร์อีกด้วย บทสนทนาหรือไดอะล็อกของภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันได้รับการดูแลอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้การสื่อสารระหว่างตัวละครมีความเป็นธรรมชาติและสอดคล้องกับยุคสมัยในช่วงเวลานั้น การใช้ภาษาที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ทำให้ผู้ชมทุกวัยเข้าใจและรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับตัวละครได้อย่างดี ส่วนการกำกับของทีมผู้กำกับทั้ง หก คน ก็เป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ภาพยนตร์ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ทีมผู้กำกับสามารถผสมผสานสไตล์การเล่าเรื่องของแต่ละคนเข้าด้วยกันได้อย่างกลมกลืน โดยเน้นไปที่การถ่ายทอดความรู้สึกของวัยเด็กและความทรงจำในอดีตได้อย่างงดงาม การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นธรรมชาติช่วยให้แฟนฉันกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทั้งสนุกและซาบซึ้งในเวลาเดียวกัน หนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้แฟนฉันมีเสน่ห์และเป็นที่จดจำคือเพลงและ pop culture ที่ถูกนำเสนอในภาพยนตร์ เพลงประกอบของเรื่องที่หลายคนจดจำได้เป็นอย่างดีคือ เพลงแฟนฉันของวง เอ บี Normal ซึ่งถูกนำมาใช้เป็นธีมหลักของภาพยนตร์ เพลงนี้เป็นที่นิยมอย่างมากในช่วงเวลานั้น และสามารถสื่อถึงอารมณ์ ความรู้สึกในเรื่องของมิตรภาพและความรักในวัยเด็กได้อย่างลงตัว นอกจากนี้ภาพยนตร์ยังมีการใส่องค์ประกอบของวัฒนธรรมการละเล่นที่ชัดเจน โดยเฉพาะการอ้างอิงถึงสิ่งที่เป็นที่นิยมในช่วงเวลานั้น เช่น การเล่นซ่อนหา การสะสมการ์ด หรือการดูการ์ตูนและซีรีส์ที่เป็นที่ชื่นชอบของเด็กในยุคนั้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่เด็กในสมัยนั้นคุ้นเคย การใช้วัฒนธรรมป๊อปเหล่านี้ทำให้ภาพยนตร์ไม่เพียงแต่เป็นการเล่าเรื่องของมิตรภาพ แต่ยังสะท้อนถึงช่วงเวลาและสภาพสังคมในอดีต ทำให้ผู้ชมรุ่นใหม่สามารถเชื่อมโยงกับความทรงจำเหล่านั้นได้อย่างลึกซึ้ง แฟนฉันเป็นมากกว่าเรื่องราวของมิตรภาพในวัยเด็ก ภาพยนตร์ยังสื่อถึงความเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในชีวิต เราทุกคนต้องเผชิญกับการเติบโต การย้ายถิ่นฐาน การเปลี่ยนแปลงทางความสัมพันธ์ ซึ่งบางครั้งอาจทำให้เราละทิ้งสิ่งที่เรารัก และสละทิ้งความไร้เดียงสาในวัยเด็ก เพื่อก้าวสู่โลกของผู้ใหญ่ นั่นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่แฟนฉันชี้ให้เห็นว่าแม้จะมีการเปลี่ยนแปลง แต่มิตรภาพและความทรงจำในวัยเด็กยังคงอยู่ในใจเราเสมอ ทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความสำคัญของการรักษาความสัมพันธ์ที่มีค่าในชีวิต และเรียนรู้ที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติและมีความเข้าใจ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ภาพยนตร์ที่ลืมเลือน Forgotten Frame อย่าลืมติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนถัดไป ที่เราจะมาวิเคราะห์ภาพยนตร์เรื่องอื่นที่น่าสนใจ หากมีข้อเสนอแนะ หรืออยากให้เราวิเคราะห์ภาพยนตร์เรื่องไหน สามารถติดต่อเราผ่านทางคอมเมนต์ด้านล่าง และพบกันใหม่ในตอนหน้า ก่อนจากกันไป รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ